การเป็นนักแข่งหนึ่งครั้งนะครับในวงเงินที่ประหยัดที่สุดนะครับเราจะเริ่มต้นยังไงแล้วก็ในรถแข่งเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างค่ารถเช่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับมีค่าสมัคร สามหมื่นห้าพัน บาทในเรื่องของตัวชุดเองเนี่ยรวมๆเลยก็อยู่ประมาณแสนสามนะครับทั้งชุดข้างนอกแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดข้างในก็จบกลมๆแค่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น เท่านั้นเอง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่าการเป็นนักแข่งในวงเงินที่ประหยัดที่สุดเราจะเริ่มต้นยังไงแล้วก็ในรถแข่งเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างสำหรับวันนี้รถคันที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยก็เป็นรถของนักแข่งชื่อดังเป็นดาราด้วยนะครับรถของปังปอนอัครวุฒินั่นเองคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis One Make Race นะครับซึ่งผมจะบอกว่ารถที่ทำการแข่งขันแล้วใช้งบประมาณน้อยที่สุดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการแข่งขัน One Make Race นั่นเองรถที่เราแข่งเนี่ยเป็นการใช้งบประมาณน้อยที่สุดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นเลยสิ่งแรกที่ต้องมีแน่ๆเลยก็คือตัวรถนะครับเดี๋ยวไปดูตัวรถกันว่าตัวรถเป็นยังไง สำหรับรถแข่งของเราก็คือคันนี้นั่นเองนะครับนี่เป็น Toyota Hilux Revo ครับแข่งในรุ่น Revo One Make Race นั่นเองคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวรถที่ทำการปรับแต่งมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยภายในเนี่ยก็จะมีการเอาในเรื่องของพรมเอาเบาะอะไรต่างๆออกทั้งหมดแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ เอฟ ไอ เอ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ safety ในการแข่งขันใส่เข้าไปทั้งตัว roll bar เองตัวพวงมาลัยตัวเบาะนะครับแล้วก็จะมีตัวถังดับเพลิงนะครับหลักๆก็จะมีเท่านี้เท่านั้นเองซึ่งจริงๆของพวกนี้เนี่ยเป็นของที่ต้องมีแล้วก็เรื่องของ roll bar ก็จะมีเป็นสำนักที่เขาทำ roll bar แบบที่ได้มาตรฐาน เอฟ ไอ เอ มีในส่วนของตัว belt แล้วก็มีพวกสวิตช์ตัดไฟอะไรต่างๆควรที่จะมีอยู่ในรถแข่งในส่วนของภายนอกเองไม่มีอะไรมากมายภายนอกเนี่ยถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับก็จะเป็นรถสีขาวเลย clean ๆฝั่งนู้นก็จะมีรถสีขาวอยู่เหมือนกันเราก็ทำการ wrap สติกเกอร์นะครับเป็นลายของเราเป็นลายของสปอนเซอร์เราอะไรต่างๆก็ใส่เข้าไปแล้วก็จะมีล้อมียางที่เป็นล้อยางบังคับสำหรับรายการแล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับที่ทาง ที อาร์ ดี เนี่ยเขามีการปรับเซตมาให้ตัวโช้คเนี่ยก็จะเป็นโช้คที่ใช้เหมือนกันหมดเลยสามารถปรับระดับปรับความหนืดให้เป็นสไตล์ของเราหรือว่าปรับเซตตัวรถเองได้แล้วก็ปรับ camber นะครับก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆทั้งหมดโดยสามารถเปลี่ยนกรองอากาศได้เท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยเดิมหมดเลยทางรายการเนี่ยเขาจะมีเป็นไฟกลางเพื่อจูนรถเนี่ยให้รถเนี่ยมีความเท่าเทียมกันเพื่อให้วิ่งแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นนะขับดีกว่ารถบ้านนิดหน่อยแต่ก็จะมีความเท่าเทียมแล้วก็เสมอกันรถเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันเกือบทุกคันจะไปได้เปรียบเสียเปรียบกันเนี่ยก็คือในจุดของการเลี้ยวการออกตัวอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ของนักแข่งตัวรถเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีหลากหลายฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยเลือกแบบ safe ที่สุดก็คือเป็นการเช่ารายปีการเช่ารายปีจริงๆแล้วอ่ะเขาคิดทั้งปีเนี่ยเราวิ่งทั้งหมดห้าสนามนะครับจะมีสนามเชียงใหม่ภูเก็ตบุรีรัมย์สองครั้ง นะครับแล้วก็จะมีสนามบางแสนที่ทุกๆคนเนี่ยอยากขับกันมากๆ ได้แค่ขับสนามบางแสนสนามเดียวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้ว ทั้งหมด ห้า สนามเนี่ยในการเช่าเนี่ยเขาคิดแค่แสนห้าเอง ซึ่งถูกมากๆแล้วนะ แล้วก็จะมีค่าสมัครนะครับ สามหมื่นห้าพัน ค่าสมัครเนี่ยเขาจะมีห้องพักให้ซึ่งไปแข่งขันครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะมีการแข่งขันเนี่ยจริงๆเราควรไปประมาณสัก สามถึงห้า วัน แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับนอกเหนือจากค่าสมัครแล้วก็จะมีค่าสไลด์รถนะครับซึ่งรถเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องไปแข่งขันทั้งหมด ห้า สนาม ก็จะมีสนามไกลๆอย่างบุรีรัมย์ก็คือต้องสไลด์จากกรุงเทพมาบุรีรัมย์แล้วก็เชียงใหม่นะครับภูเก็ตอะไรพวกนี้ก็คือรวมๆกันหมดเลยอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการสไลด์ที่ค่อนข้างคุ้มนะถ้าเราสไลด์เองเนี่ยแพงกว่าอยู่แล้วจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตอะไรเงี้ยอันนี้เขาจะเป็นเทรลเลอร์นะครับตัวรถเนี่ยเราสามารถเอากลับไปไว้ที่อู่หรือว่าไว้ที่ทีม service ของเราได้ที่สำคัญเลยความง่ายของตัว Revo เนี่ยความง่ายก็คือตัวรถเนี่ยทุกอย่างเดิมหมดเลยปีกนกช่วงล่างจุดยึดต่างๆใช้ของที่เป็นของ standard ของ Toyota ทั้งหมดถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็สามารถเบิกศูนย์ได้เลยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยผมขับมาทั้งปีไม่มีปัญหาแล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยพอไม่มีการ modify เป็นตัวเครื่องเดิมๆเนี่ยตัวเครื่องมีความเหนียวแล้วก็มีความอึดมากๆอย่างน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายอะไรต่างๆที่ต้องมีการเช็คแล้วก็มีการเปลี่ยนเพื่อให้น้ำมันเนี่ยอยู่ในค่าที่มีค่าปกติอยู่ตลอดเวลาค่าซ่อมบำรุงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆน้ำมันเครื่องเนี่ยแปดลิตรนะครับราคาตัวที่เราใช้เป็นตัวพรีเมียมก็ สองพัน สามพัน ราวๆนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะ save มากๆในส่วนของการ service เนี่ยเรามีทีมก็ได้นะครับถ้าเรามีทีมเรามีอู่มีอะไรที่ดูแลเราอยู่แล้วเราก็สามารถเอามาใช้ได้เลยแต่สมมุติถ้าเราไม่มีในงานเนี้ยก็จะมีทีม service ที่แบบว่าเป็นทีมเก่งๆแล้วก็ดูแลนักแข่งหลายๆทีมมีทั้งลุกมีทั้งพี่ออสแวนการ์ดนะครับก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับราคา service เนี่ยก็อยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้ option อะไรของเขาบ้างถ้าเกิดว่าใครแบบว่ายังไม่มีทีม service ก็สามารถหาได้ในงานนี้เลยซึ่งพี่เขาก็จะมีทีม service แล้วก็เป็นทีมมืออาชีพด้วยตรงนี้ก็คือจะเป็นองค์ประกอบต่างๆที่ใช้ในการ service แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่กับตัวรถนะครับก็มีแค่นี้เองก็มีราคารถค่ารถเช่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมีค่าสมัคร สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับค่าสไลด์อีกประมาณ สี่หมื่น อันนี้คือจ่ายรวมรอบเดียวส่วนค่า service เนี่ยสนามละสักตีซะ สองหมื่นห้าพัน แล้วกันจ่ายสนามละค่าใช้จ่ายก็จะมีประมาณนี้นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเบรกมียางยางของตัวโยโกฮาม่าที่เราใช้เนี่ยเป็นยางตัวโยโกฮาม่า เอ ดี ศูนย์แปด นะครับราคาเนี่ยอยู่ในการแข่งขันเส้นละประมาณ ห้าพัน นิดๆตีซะ ห้าพัน แล้วกันกลมๆนะครับสี่เส้นเนี่ยก็อยู่ประมาณ สองหมื่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่งบประมาณเหมือนกันอย่างตัวผมเองขับแบบ safe ที่สุดแล้วก็ยังได้เวลาแล้วก็ยังแบบเกาะกลุ่มได้อะไรเงี้ยผมใช้ยางแค่ชุดเดียวก็คือใช้งบประมาณของตัวยางเนี่ยแค่ประมาณ สองหมื่น นะครับแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยคาดหวัง อยากได้เวลาอยากเอาเป้า สามารถใช้ยาง สอง ชุดหรือ สาม ชุดก็ได้ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการ manage ยางเอา อย่างเช่น ยางตัวไหนใช้ได้ อย่างเช่น ยางหลังเนี่ยหมดเยอะกว่าก็สลับยางหลังยางหน้าดีๆ ส่วนผ้าเบรกเองเนี่ยผมใช้ผ้าเบรกสนามละ หนึ่ง ชุดเหมือนกันนะครับ เป็นผ้าเบรกของ Nexter ตัว Racing นะครับ ราคาผ้าเบรกเนี่ยก็อยู่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ราวๆนี้สำหรับเบรกหน้า ส่วนเบรกหลังเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ยาวๆเหมือนกัน เพราะว่าตัวเบรกหลังเองเนี่ยไม่ได้ทำงานหนักหน่วงสักเท่าไหร่ เพิ่มเติมไปก็ตะกี้อย่างที่บอกไปก็คือค่ายางอีกประมาณ สองหมื่น ใครอยากใช้ยาง สอง ชุดก็เป็น สี่หมื่น นี่ผ้าเบรกเองอีกก็ประมาณอีก หมื่น บาท เท่ากับเบรกยางเนี่ยรวมๆเลยได้ยาง สอง ชุดไว้สำหรับ spare ตอนซ้อม qualify แล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ จบประมาณนี้ต่อสนาม เท่ากับว่าต่อสนามเองเนี่ยเราควรมีติดๆไว้สัก เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อสนามสามารถไปแข่งได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของ accessory ในตัวเองนั่นเอง เริ่มจากชุดแข่งนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนี่ข้างในก่อนเลยเขาเรียกว่า inner นะครับ ตัว inner เนี่ยจะมีเป็นเสื้อพร้อมกับกางเกงด้านในด้วย กางเกงก็จะเป็นคล้ายๆกางเกงเลกกิ้งของผู้หญิงสีดำๆนะครับ ใส่ไปถึงนี่เลยหุ้มไปถึงข้างล่าง แล้วก็จะมีตัวเสื้อตัวนี้ก็จะคลุมมาถึงตรงแขนนี่เลย แล้วก็จะมีถุงเท้า ตรงนี้คือในอุปกรณ์ของตัว inner แล้วก็ภายนอกเนี่ยก็จะมีชุดแข่ง ชุดแข่งก็จะเป็นอย่างนี้เลย ใส่เต็มก็จะขึ้นมานี่เลยนะครับ แล้วก็ปิดถึงแขนเสื้อ ด้านล่างนี่ก็จะคลุมลงมาถึงรองเท้าเลย ตัว inner เองนะครับ ตัวเสื้อเนี่ยราคาอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น บาท แล้วก็จะมีตัว inner ที่เป็นกางเกงนะครับ ราคาก็จะอยู่ใกล้เคียงกัน แปดพัน ถึง หมื่น บาท หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้ดีๆหน่อย มันอาจจะระบายความร้อนได้ดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีความเบาใส่แล้วแบบว่าไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะราคาสูงตามราคาของเขาไปนะครับ ซึ่งตัว สอง ตัวเนี้ยก็ทุกคนต้องใช้แบบที่มี เอฟ ไอ เอ แล้วเขาจะมีอายุ เอฟ ไอ เอ เนี่ยในการควบคุมก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก่อนพวกนี้จะมีอายุ เอฟ ไอ เอ สิบ ปี แล้วก็จะมีในส่วนของรองเท้า รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าแข่งนะครับ ด้านหลังนะครับมันก็จะแบบมนๆนะ แล้วก็หุ้มข้อแบบนี้ พื้นเนี่ยข้างในข้างในเนี่ยพื้นตัวพื้นจะเรียบมาก ให้เราสัมผัสตัวแป้นเบรกหรือว่าตัวคันเร่งเนี่ยสัมผัสเสร็จปุ๊บแล้วมันถึงที่เท้าเราพอดี ซึ่งรองเท้าเองเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าราคาก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ สี่ห้าพัน ก็มี ส่วนสำหรับของเราเนี่ยอันนี้เราอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ก็มี เจ็ดพัน หมื่น สองหมื่น อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย เอาแบบตัวเริ่มต้นแล้วกันสักประมาณ เจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวถุงมือ ถุงมือก็จะเป็นถุงมือแข่งเหมือนกัน พวกนี้ทั้งหมดคือกันไฟทั้งหมด คำว่ากันไฟเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานของ เอฟ ไอ เอ อีกทีหนึ่งว่ากันไฟกี่นาทีอะไรยังไง เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะปลด belt นะครับ แล้วก็ออกมาจากรถโดยที่ไฟอาจจะไม่ลามหรือว่าไม่ไหม้อะไรอย่างนี้ ซึ่งไม่ใช่ว่ากันไฟไม่ใช่ว่าไฟไหม้อยู่ในรถแล้วไม่ยอมออกมาทนอยู่ในนั้นไม่ใช่นะ ต้องออกมาให้ไวที่สุดเหมือนกัน ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้อย่างตัวถุงมือเองเนี่ยราคาก็อยู่มัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็มีนะครับ ดีๆหน่อยก็ เจ็ดพัน ถึง หมื่น อัพเหมือนกัน ก็ถัวเฉลี่ยราคากลางๆก็อยู่มัน เจ็ดพัน แล้วกัน อันนี้ผมซื้อมาประมาณ เจ็ดพัน แล้วก็จะมีนี่เขาเรียก balaclava นะครับ หรือว่าโม่งนั่นเอง ตัว balaclava เนี่ยก็จะเป็นตัวที่คุมหัวอีกทีหนึ่งเพื่อกันไฟเหมือนกัน ตัวคุมหัวเนี่ยเราก็คุมลงมาถึงข้างล่าง แล้วก็ใส่ชุดเพื่อไม่ให้มีไฟแลบเข้าตามจุดต่างๆได้ ต้องบอกเลยว่าเวลาใส่ชุดแข่งนะครับ จุดที่สำคัญเลยก็คือตามซอกต่างๆ อย่าให้มีซอกตรงไหนที่เห็นเนื้อเรา เพราะว่าไม่งั้นพอเวลาไฟมันแลบเนี่ยมันจะแลบเข้าตามซอกต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยได้ ซึ่ง balaclava เนี่ยก็จะคุมแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็ปิดเนี่ยก็ให้เหลือแค่ตรงตานิดเดียว ก่อนที่จะใส่ตัวหมวกกันน็อกนะครับ ตัว balaclava ราคาก็อยู่ประมาณ สามถึงห้าพัน ราวๆนั้น นี่ อันนี้ก็เป็น balaclava ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวหมวกกันน็อก นี่สำคัญเลย หมวกกันน็อกกับฮาน ตัวหมวกกันน็อกก็มีหลากหลายยี่ห้อเหมือนกัน ของผมใช้เป็นตัว Arai นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยราคาน่าจะถูกที่สุดในตลาดก็คือเป็นตัว Arai จี พี หก เอส ราคาตัวหมวกกันน็อกเนี่ย อ่าอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน ก็ถือว่าเป็นตัวที่เริ่มต้นนะครับ แต่จริงๆถ้าบางคนเนี่ยไปหิ้วหรือว่าไปได้จากแหล่งบางที่เนี่ยก็อาจจะมีการลดหรือว่าราคาที่ถูกลงมากว่านี้อีกหน่อยหนึ่งสำหรับใครที่อยากที่จะทำสีจะมีคนทำสีที่ทำสีหมวกกันน็อกเลยเราสามารถออกแบบลายหรือว่าหาลายไปให้เขาทำได้ ราคาทำสีจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้หนึ่งตัวเลยก็คือตัวฮานนะครับ ตัวฮานตัวนี้เป็นตัวบล็อกในเรื่องของกระดูกคอ สังเกตว่าตัวนี้จะมีสายตรงนี้นะครับ สายเนี้ยจะเป็นตัวรั้งไม่ให้หัวเราเนี่ยกระชากมาทางด้านหน้านี่มันจะไม่ให้กระชากมาทางด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างอะไรต่างๆ มันก็จะล็อกไว้ ตัวสาย belt ในรถนะครับ เวลาทำงานจริงๆ ต้องเอาสาย belt เนี่ยรัดทับกับตัวฮานไว้นะครับ เพื่อให้ตัวเราเนี่ยอยู่ติดกับตัวเบาะมากที่สุด แล้วเวลากระชากเนี่ยก็จะมีจังหวะกระชากแบบนี้ ซึ่งช่วยลดอาการบาดเจ็บจากกระดูกต้นคอได้เยอะมากๆ ตัวฮานเองตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน ราวๆนี้ฮานเนี่ยมีให้เลือกราคายันแบบแตะๆแสนเลยก็มี เพราะถ้าเราใส่แล้วเดินเนี่ยมันก็จะหนักถ้าเกิดเป็นฮานธรรมดา แต่ถ้าเป็นฮานคาร์บอนเนี่ยก็จะเบาหน่อย ก็จะมีประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวชุด แล้วก็ตะกี้ลืมพูดราคาของถุงเท้าไป ตัวถุงเท้าเนี่ยที่เป็นตัวกันไฟ เอฟ ไอ เอ เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน ราวๆนั้นเหมือนกัน แล้วก็ราคาชุดตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นชุดกันไฟภายนอกที่เราเห็นในการแข่งขันกันทั่วๆไปเลยนะครับ ก็เป็นชุด เอฟ ไอ เอ เหมือนกันนะครับ ตัดเย็บโดยได้ทั้งหมดนี้ก็คือกันไฟทั้งหมด ตัวนี้ตัวชุดเนี่ยตอนนี้เขาลดราคาเหลือจากประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท เหลือประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ก็เป็นชุดสำหรับรายการแข่งขันของตัว Revo เองเลย ตัวชุดเองเนี่ยรวมๆเลยก็อยู่ประมาณแสนสามนะครับ ทั้งชุดข้างนอกแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดข้างใน ซึ่งชุดเนี่ยบอกเลยว่าเราเอาไปใช้ในการแข่งขันรายการอื่นๆก็ได้ เพราะว่าเป็น เอฟ ไอ เอ หมดแล้วนะครับ ก็คือรายการที่แข่งขันไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องใช้ชุดที่เป็น เอฟ ไอ เอ อันนี้ก็คือข้อดีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้ ในส่วนของตัวรถเองก็จบกลมๆแค่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น เท่านั้นเอง ต่อการแข่งขัน หนึ่ง ปี ก็จะมีค่ารถเองนะครับ ห หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ค่าสมัคร สามหมื่นห้าพัน ค่าสไลด์ สี่หมื่น ค่า service เนี่ยสนามละ สองหมื่นห้าพัน ก็จบอยู่ประมาณสัก สามแสนห้าหมื่น นะครับยังไม่รวมค่ายางแต่ละสนาม แล้วก็ค่าผ้าเบรกแล้วก็ค่าของเหลวแค่นั้นที่เราต้องหาเพิ่มเติมมา สรุปจบกลมๆเลยก็มีสักประมาณ ห้าแสน เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถแข่งเจ้า Revo One Make Race ได้แบบครบๆปีเลย อันนี้คือใช้แบบ safe ๆนะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากที่จะเข้ามาสมัครแล้วก็อยากเป็นนักแข่งนะครับสามารถติดต่อผ่านทางเพจได้เลยนะครับ Toyota Gazoo Racing อยากเป็นนักแข่งนะครับรีบกันเข้ามาครับใกล้หมดเวลาแล้วครับ